สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยลึกหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลพ่วงพรหมคร อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ที่นี่เป็นธนาคารข้าวไร่พระพื้นเมืองกลุ่มใต้นะครับ ซึ่งเป็นธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพระดับชุมชนนะครับ ของที่นี่เขามีการปลูกข้าวไร่พันธุ์หอมบอนนะครับ ซึ่งเป็นข้าวไร่ที่มีความหอม และก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าการปลูกข้าวไร่ของตำบลพ่วงพรหมครบ้านห้วยลึกนั้นเป็นอย่างไรครับ ตามไปดูกันครับ
ค่ะก็สำหรับในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ เราก็เป็นหน่วยงานนะคะในระดับพื้นที่นะคะที่อยู่ร่วมกับเกษตรกรนะคะสำหรับที่ห้วยลึกนะคะ เราก็จะมีการส่งเสริมนะคะ การจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ โดยใช้ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนคนเกษตรบ้านห้วยลึกนะคะ ซึ่งกิจกรรมของวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็คือในเรื่องของการผลิตการจำหน่ายแล้วก็การแปรรูปข้าวไร่นะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากข้าวไร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้นะคะ ข้าวตังหน้าสมุนไพรต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นข้าวบรรจุถุงพร้อมจำหน่ายนะคะ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ แล้วก็สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ ยังร่วมกับกลุ่มนะคะ ในการจัดตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรกรข้าวนะคะ เพื่อให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของในทุกขั้นตอนการผลิตข้าวนะคะ ตั้งแต่การปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว รวมถึงการแปรรูปและการจำหน่ายด้วยค่ะ
ในส่วนของเยาวชนเรามีการนำเยาวชนมาศึกษาในเรื่องของการปลูกข้าวแบบนี้ไหมครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของเยาวชนนะคะสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยก็ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุกปีอยู่แล้วนะคะ ในการนำนักเรียนนะคะจากโรงเรียนในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวนะคะ รวมถึงร่วมกับทางราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ ในการนำนักศึกษานะคะ เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวนะคะ ก็เป็นประจำทุกปีการผลิตอยู่แล้วค่ะ
พื้นที่การปลูกของอำเภอเคียนซานี่การปลูกข้าวหอมบอนนี่มีขนาดไหนครับ
ถ้าพื้นที่การปลูกข้าวนะของอำเภอเคียนซาเนี่ยนะรวมทุกตำบลนะคะ ก็จะมีประมาณ สามพันห้าร้อย ไร่นะคะ แต่ว่าถ้าเฉพาะของตำบลพ่วงนะคะ ก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ค่ะ
อืม ครับผมครับ อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องเกษตรกรคนปลูกข้าวหอมบอนบ้างครับ
อ๋อค่ะสำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าวนะคะในในปีการผลิตนี้นะคะ ที่ปลูกข้าวไปแล้วนะคะ ก็อยากจะให้มาขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะเกษตรขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ
อืม
เพราะว่าเวลาเราทำการเกษตรนะคะ เราก็มาแจ้งขึ้นทะเบียนนะคะ เพื่อจะได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็แจ้งเป็นพื้นที่ปลูกนะคะสำหรับพื้นที่ปลูกข้าวไร่ในแต่ละอำเภอนะคะ เพื่อที่ทางอำเภอเนี่ยจะได้ไปวางแผนนะคะในการในเรื่องของการส่งเสริม แล้วก็การดูแลพี่น้องผู้ปลูกข้าวต่างๆค่ะ
รถนี้เป็นของตัวเองไหมครับ
ตัวเอง
สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ
เกี่ยวข้าว
รับจ้างเกี่ยวข้าวในพื้นที่ ในพื้นที่อำเภอ
เจ็บจ้า
อำเภอเคียนซากับการลงทุนนี่แต่แต่ละปีนี่คุ้มกันไหมครับ
ถ้า ถ้าข้าวแบบนี้ต้องคุม
คุ้มนะครับ
ถ้าข้าวแบบนี้คุม
คิดยังไงฮะ
ในพื้นที่ก็แปดร้อย
แปดร้อยต่อไร่
ต่อไร่
ต่อไร่รถนี่เกี่ยวแล้วออกมาเป็นเมล็ดเลย
มัน
อืม
หลวงเมือง
ตัวเองปลูกข้าวไหมครับ อ๋อแล้วก็เป็นเป็นข้าวพันธุ์ไหนที่เขานิยมจังครับ
ประเภทของบอล
พันธุ์หอมหอมบอนซึ่งเป็นซึ่งเป็นข้าวที่ชาวอำเภอเคียนซา อนุรักษ์เอาไว้นะราคาประมาณเท่าไหร่ครับต่อเครื่องฮะ
ถ้าชื่นก็ห้าแสนแปด
ประมาณห้าแสนแปดนะครับราคา
ร้อยสิบแปด
ห้าแสนแปดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องให้พี่น้องชาวอำเภอเคียนซาปลูกข้าวแบบนี้เยอะๆจะได้มีที่เกี่ยวข้าวเราปลูกในในในที่บริเวณไหนฮะ เป็นสวนยางสวนปาล์ม
ย่างรถป้าเป็ด
ที่ที่ยังยังไม่ได้เก็บเกี่ยวยังไม่โตจนเกินไปนะครับที่สามารถที่จะปลูกข้าวแล้วเอาไปเอาไป
เอาไปตากค่ะ
เอาไปตากก่อนใช้ใช้เวลานานไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณถ้าแดดดีก็สองสามวันค่ะ
สองสามวันแล้วสามารถที่จะเอาไปสีได้ถ้าไม่สีเก็บไว้ได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็เก็บไว้ได้ค่ะ ก็คือเก็บไว้ในกระสอบที่ว่ามันสามารถรั่วลมได้ค่ะ
อืม อ๋อต้องให้มีอากาศถ่ายเทด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเก็บได้นานไหมฮะ
ได้เป็นปีอะค่ะ ปีสองปี
อ๋อครับผมปีนี้ได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ก็ตอนนี้เก็บเกี่ยวก็น่าจะเยอะอยู่ค่ะยี่สิบเอ็ดไร่เนี้ยทำสองคนค่ะ
โดยประมาณ น่าจะเยอะอยู่ ทำสองคนยี่สิบเอ็ดได้
ก็ได้ประมาณห้าหกตันนะคะ
นะครับเวลาปลูกก็ต้องใช้
ใช้รถใช้รถนำอะค่ะ
เป็นเป็นจ้างเหมือนกัน
แปลงนี้จ้าค่ะไร่
เขาคิดคิดยังไงฮะ
ก็คือเป็นกิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะข้าวเปลือก
กิโลกรัมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทข้าวเปลือก
ใช่ค่ะค่าน้ำ
แล้วก็จ้างจ้างเก็บเกี่ยวไร่ละ
ค่าค่าเก็บเกี่ยว ไร่ละแปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทนะครับก็คิดว่าคุ้มทุนมีการเอาจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ของ
จำหน่ายค่ะจำหน่ายเป็นแพ็คที่สุญญากาศกิโลละหกสิบบาทค่ะ
หมู
เป็นข้าวสาร
อืม อืม
แล้วก็เป็นข้าวกล้องแล้วแต่ลูกค้าสั่งอะค่ะ
อ๋อมีลูกค้าสั่งด้วย
ใช่ค่ะก็
นะครับเป็นแพ็กเกจมีมีแบรนด์มีมี
มีแพ็กเกจเป็นแบรนด์ด้วยค่ะ มีเป็นแบรนด์ข้าวไร่หลานยาย แล้วก็เป็น
ข้าวไร่หลานยาย
เป็นเพจด้วยค่ะเพจค่ะ
มีขายทางเพจ
เพจข้าวไร่หลานยายเหมือนกันค่ะ
ครับผมครับอ่าความมีเสน่ห์ของข้าวหอมบอนเป็นยังไงฮะ
ใช่ ก็มีกลิ่นหอมเหมือนหัวบอนค่ะ
อืมเวลากินแล้วมีกลิ่นหอมเหมือนหอมบอน
กินแล้ว ค่ะ นุ่มแล้วก็กลิ่นหอมเหมือนหัวบอน
อืม
มันจะเวลาหุงแล้วมันจะมีกลิ่นออกมาเลยอะ
อืม เหลือไหมครับเวลาในแต่ละปีนี่มีมีคนจองเต็ม
ไม่ไม่พอค่ะ
อ๋อไม่พอแสดงว่ายังเป็นความต้องการของตลาดอีกเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เยอะ
อืมโอเคขอบคุณ
เพราะว่าลูกค้าต้องการเยอะเลย แต่ว่าการผลิตของเราอะมันน้อย
อืม ไม่ทัน
ไม่ไม่ทันไม่ต้องการไม่พอกับความต้องการของลูกค้า
อืม โอเคโอเคครับผมขอบคุณครับ